สบายดีสบายดีทุกๆคนเด้อเลยมืนอนี้เขาก็จะมาแกงเฮ็ดเนาะแกงเฮ็ดใส่กันใส่หมูเส็บๆน้ำกันเนาะมืนอนี้เขาจะมาแกงวิตมืนอนี้เขาจะมาเฮ็ดวิธีแกงใหยือ่อเงาบ่าเขาจะเฮ็ดแบบไทยเนาะโดยเนาะขั้นตอนหนึ่งก็คือใส่น้ำจะน้่งลงไปเนาะด้วยว่าจะเป็นน้ำเปล่าก็ได้เด้อเนาะใส่็จน้ำจะน้างก็คือใส่ปุ้งนัวเนาะผงนัวแล้วก็คือน้ำตาล นะคะคมีรสดีเนาะใส่พริเกเล็กน้อยเนะาะสำหรับใครกินเผ็ดก็กินเผ็ดแต่ละปรุงเครื่องด้วยน้ำปลาแดกเนาะแล้วก็ท้ายนางมันเดือดๆน้อยหนึ่งเสียงพากอคเสียงอาจจะน้ำน้ำดังเสียงเดือน้ำดังคลิปเนาะมาเลยแล้วก็จะท้ายนางมันแบบมันพูดมันยังท้ายที่มือบ้าเข้าใส่เป็นน้งใบาย,ยานางแล้วมันก็จะมี ันข้างหน้าขึ้นมาเฮาจะตักออกก่อนเนาะตักไปเลยใส่ขึ้นหัวแล้วมันบ่ถ้าเฮาใส่น้ํายานางก็จะออกเป็นสีดําเนะถใสนําเปล่าน่ะมันก็จะสีมันก็จอีกแบบนึงนะถ้าหาใคมากินํายนาสนํายานเลยอมกินหอมหอม น้ำตาน้ำตาลเล็กน้อยเนาะถ้าหากว่าไพาบ่บ,บมักใส่กับบใส่กับโบเป็นยังเนาะปรุงเอาความแซ่บของเขาเลยแล้วก็มาใส่หมูล,ลงไปนี่ที่จริงแต่ถ้าแกงเฮดบบต้องใส่หมูกันแลเนาะแต่ว่างเฮดเ้านอยเดียวเาต้องใส่หมูล,ลงไปนำ้ำหมูก็งามงามหมูก็สดสด,สดคนคนเล็กน้อย คุณก็ไปเลยเนาะนี่ตาให้น้ำมันผุดก่อนเนาะนี่ือนห้าเดือนทงท้ายมันผุดโกรนนะมันจะใส่เราจะใส่เฮ็ดลงไปเนาะนี่มาแล้วอา่ากระโชกกระโชกเล็ก,กน้อยกระจายลงไปเลยเฮ็ดจะใส่น้ำดังหมูเนาะ หมูให้มันสุกในนั้นหนึ่งเขาจึงเอาเห็ดลงไปเพราะว่าหมูมันจะมีเดือดเนาะเห็ดมันจะข้าวเลียบมันก็สุกเดือบเห็ดประมาณสองกัมเห็ดก็ไดร គ្រើកជ្ត៉ូល jest affection � mellan ្រូពីអងបាថន ichi ងកធសុខខៀឬភាជាវ ᧀ ដែ เอาพามองมาปิดไว้ที่นี่ก็เลยอืมพุดเดียวซุกเลยล่ละจะทาไหมวะขายเ็ก,กน้อยหนึ่งต่เขาจงใสแวนลงไปไปตูหรือว่าไปเม่งรักเนาะจริงจริงเดี๋ยวเกลี้ยงเฮดบวจงใสขาเพราะทิ้งไข่กันอะไรเลยแต <laughs> ่วนันนี้ใสลงไปไม่ลงหอมเลยนึง ก็มีใบกุ๊แล้วก็มีกันว่าจินไค่นำเนาะว้าวใล้จะได้กินแล้วใสปป่ใบเบงรักเกาอีตูอืมถึงขั้นตอนนี้จะบอกเลยว่าหอมหอมแหงหอมแกงฮิตอเรดือดเลย,ยจะแซ่บว่ว ไสถ้วยแล้วก็กินแบบนี้โดยสำหรับวันนี้เขาโตไปก่อนเล้อโดยสำหรับวันนี้สบายดีเนาะ